สวัสดีครับ ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Car Max ของเรา ก่อนที่เราจะเริ่มรีวิวรถยนต์ที่น่าสนใจในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข้อมูลและรีวิวรถยนต์ใหม่ๆ ที่เราจะนำเสนอในอนาคตนะครับ ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงรถยนต์ที่หลายคนรอคอยอย่าง 2025 Honda Motorhome ซึ่งเป็นรถบ้านที่ผสมผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยและการออกแบบที่ทันสมัยไว้ด้วยกัน Honda Motorhome รุ่นนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ไฮบริดหรืออาจเป็นไฟฟ้าเต็มรูปแบบที่มีความประหยัดน้ำมันสูงถึง 20-25 ไมล์ต่อแกลลอนกำลังเครื่องยนต์อยู่ระหว่าง 200-300 แรงม้าทำให้สามารถลากจูงน้ำหนักได้สูงสุดถึง 5,000 ปอนด์ ในด้านการออกแบบภายนอกรถมีความยาวประมาณ 24-30 ฟุต และกว้างประมาณ 10-11 ฟุต เพื่อให้ความสะดวกสบายในการขับขี่และจอดในพื้นที่จำกัด รูปลักษณ์ของรถมีความโฉบเฉี่ยวและทันสมัย พร้อมด้วยแผงโซลาร์เซลล์ที่หลังคาเพื่อช่วยประหยัดพลังงาน ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบอย่างชาญฉลาดด้วยการใช้วัสดุที่ยั่งยืนและเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีหน้าจอสัมผัสขนาด 10-12 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงการจัดวางพื้นที่ภายในสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการ เช่นการปรับที่นั่งและโต๊ะรับประทานอาหารให้เหมาะสมกับจำนวนผู้โดยสาร ระบบความปลอดภัยของรถนี้ไม่เป็นรองใคร ด้วยระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ